วิธีเทรดข่าวเศรษฐกิจ ข่าวเศรษฐกิจคือการประกาศรายงาน และข้อมูลสถิติทางเศรษฐกิจต่างๆ เช่น ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ อัตราการว่างงาน เงินเฟ้อ หรืออัตราดอกเบี้ย ยอดขายปลีก ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรม ดุลการค้าสำรวจและข้อมูลอื่นๆ สิ่งสำคัญคือการประกาศจากตัวแทนของสถาบันทางการเงินแห่งชาติ ยกตัวอย่างเช่น ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา หรือกระทรวงการคลังสหรัฐของสหรัฐอเมริกา หรือธนาคารแห่งชาติอังกฤษในบริเตนใหญ่ มาดูตัวอย่าง วันที่ 13 มิถุนายน 2018 ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเพิ่มอัตราดอกเบี้ย 25 จุด จาก 1.75% เป็น 2% ส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินในตลาด และสูงสุดในรอบ 3 สัปดาห์ติดต่อกันเมื่อเทียบกับเยนญี่ปุ่น การติดตามการประกาศข่าวของเฟดทำให้นักเทรดสามารถทำกำไรได้ โดยการซื้อดอลลาร์สหรัฐและขายเงินเยนญี่ปุ่น บนแพลตฟอร์มของเรา ฟีดข่าวจะอยู่ในส่วนการวิเคราะห์ตลาดที่แผงควบคุมด้านซ้าย นักเทรดสามารถติดตามการประกาศข่าวเศรษฐกิจได้ โดยการปฏิทิน forex ที่อยู่ในส่วนเดียวกัน ได้รับประสบการณ์การเทรดที่น่าพอใจ